มานี่มามานี่มามานี่มา มานี่มา กลับแล้วนะ cho-joon กลับแล้วนะ กลับแล้วนะ cho-joon กลับแล้วนะ เช้าวันนี้เช้าวันที่3 เดือน 4 2564ก็ตื่นเช้ามาดู เสียงคลื่นแต่เช้า ซึ่งก็ นี่ก็อยู่ริมหาดที่เกาะเต่า เสียงคลื่น เสียงจักจั่น ไฟบนรีสอร์ทสวยๆ ก็พา cho-joon มาเดินเล่นแต่เช้า มาที่เกาะ cho-joon ก็ได้เพื่อนใหม่ซึ่งมานอนรอ cho-joon ตั้งแต่เช้า เดี๋ยวพาไปดูเพื่อนใหม่เขากัน นอนรอหน้าห้องเลยไม่ไปไหนเลย นี่ครับเพื่อนใหม่ของเขา โชว์ไปเล่นชายหาดมาโชว์ มานี่เร็ว มานี่ก็มีความสุข ไอ้หมาน้อย cho-joon เพื่อนใหม่ ไปเล่นทะเลกันปะเห็นปะเห็นปะเห็นไหม cho-joon ดูนะเห็นไหมเห็นไหม cho-joon เห็นไหม เห็นไหมเล่นทะเลกันโอ้ เออ หายตัวมาเล่นทะเลไป หายตัวมาเล่นทะเลไป โอ้ยมาแล้วเล่นทะเลนะ มาแล้วเล่นทะเลนะ มาแล้วเล่นทะเลนะไป เล่นทะเลดูด้วยนะ นี่ เล่นทะเลแล้ว มาเล่นทะเลนะ ไปไปมานี่นะ โอ้ย หาคนเล่นทะเลกัน เห็นไหม cho-joon ดูหมาเจ้าถิ่นก็พาเล่นทะเล cho-joon เป็นเปล่า นี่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  หนูเล่นด้วยนะ โอ้ย เห็นไหมเขาเล่นกันเห็นไหม ไปเล่นน้ำกันนะ เนี่ยเล่นเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็สอนเห็นปะ เดี๋ยวพี่ก็สอนนะ โอ้ย เดี๋ยวพี่ก็สอนนะพันเดี๋ยวพันเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ก็สอน โชกุนเล่นมาแล้ว เดี๋ยวพี่ก็สอนนะ เดี๋ยวพี่ก็สอนหนูนะ โอ้เดี๋ยวพี่ก็สอนหนู โชกุนมาแล้ว ช่วยหนูด้วยนะ ช่วยหนูด้วยนะ หนูกลัวนี่นะ หนูกลัวนี่นะโอ้ ไป พาโชกุนมาเลยนะมาเร็ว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  มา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 ลงมาเร็ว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  มาเร็วมา ช่วยหนูด้วยนะ ช่วยหนูด้วยนะ ว้า ว้า ช่วยหนูด้วยหนูด้วยไม่ต้องไปไกลดูนี่เนี่ย หนูหนาวนะ โอ้ย โอ้โชกุนไม่ไหวแล้วนะ โชกุนไม่ไหวแล้วนะ นั่งชมวิวหน้าชายหาด ก็มีหมา ของ ที่ รีสอร์ทก็มาเล่นกับโชกุนตลอด โชกุนก็หนีข้างบนเล่นน้ำทะเลมาก็ล้างตัวเรียบร้อยแล้ว นั่งชมวิวเมื่อเช้า ริมชายหาดเกาะเต่า ที่คลับบีชรีสอร์ท เป็นไง โชว์เห็นปะ เขามารอเราอยู่เนี่ย เล่นน้ำทะเลแต่เช้าเลย เช็ดตัวดีๆ เช็ดตัวให้แห้งเลยเราอ่ะ สวัสดีครับชีวิตสำหรับ ก็ชีวิตของโชกุนก็จะประมาณเนี้ย มาเล่นน้ำไปไหนเขาก็จะมีเพื่อน ไม่ได้ไปที่บ้านละคายที่แม่ฮ่องสอนหรือว่าจะมาที่ เกาะเต่า สุราษฎร์ เขาก็มีเพื่อนไอ้นี่มานอนตั้ง 2-3 คืนแล้วนะมา3 คืนก็อยู่3 คืนเลยมานอนรอเลย นี่คือที่พักเราก็ริมหาดเนี่ย โชกุนดูวิวด้านนี้เหรอ ดูวิวทำไมลูก โชกุนก็นั่งเก้าอี้ริมหาดดูทะเลสวยตอนเช้า มองโลกกว้างสำหรับหนูนะ มีเพื่อนก็มารอเล่นตลอด ไม่ โลกช่างกว้างสำหรับหนูนะ cho-joon เอ้ย ดู เขากำลังนอนโชว์วิวสวยตอนเช้าดูพระอาทิตย์ขึ้น นะครับเพื่อนๆ เพื่อนเขามารอเล่นด้วยตลอด นั่งดูเรือสวยๆจอดอยู่เต็มริมอ่าวไปหมด บนชายหาดเกาะช้าง มุมมองของ cho-joon ว่าเขามองไปถึงไหน ดูไป cho-joon เช็ดตัว เพื่อน มาคอยเล่นตลอดมาแปลกเนี่ยครับเพื่อนเล่น อยู่นั่นแหละไม่ต้องมา ไม่คือวันนี้เป็นวันพักผ่อนสำหรับ cho-joon พาเขามาเที่ยว ที่เกาะเต่า นานๆหนูน้อยจะได้เห็น นะครับ นอนเก้าอี้ริมหาดดูสวยงาม อากาศเริ่มเช้าแล้ว เดี๋ยวดูที่พักของ cho-joon นี่ครับมารอ cho-joon นอนที่นี่ cho-joon ก็เล่นกับแม่ก็มีความสุขแล้วก็เขาก็มีเพื่อนใหม่ ที่เกาะเต่า
สรุป cho-joon เจอเพื่อนค่ะ ไม่อยากกลับแน่ๆเลย แต่เดี๋ยวดูสภาพตอนลงเรืออีกทีนะคะ เพราะขามานี่หัวใจจะวาย สั่นทั้ง สั่นตลอด2 ชั่วโมง เดี๋ยวเราจะ ไปถ่ายตรงนี้ เห็นไหมตรงนี้ไปถ่ายรูปเก็บภาพไว้
โอ้
หนูน้อย หนูน้อยหนูน้อย
โอเค เดี๋ยวไปถ่ายรูปกัน
โอเค สวยไหมอ่ะ อ้ายสวยมากๆสวยมากๆ
กลับแล้วนะ cho-joon กลับแล้วนะ กลับแล้วนะ cho-joon กลับแล้วนะ รอจะขึ้นเรือกัน
มันจะไปไหนนะ
ก็เดี๋ยวกำลังจะกลับไปแล้วนะครับ เนี่ยเรือมาแล้วซ้ายมือไปสมุยขวามือไปชุมพร คิวต่อไปคิวของเรา วันนี้วันเสาร์ที่3คนเยอะมากทั้งขึ้นทั้งลง ทั้งขึ้นทั้งกลับ โชว์คนเตรียมขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปด้วยนะ นี่ครับ ลาแล้ว